ยลโฉมความงามเจ้าสาวป้ายแดงซนดัมบิ สวยออร่าไร้ที่ติ รักหวานฉ่ำสุกงอมอีกคู่สำหรับนักร้องนักแสดงสาวซนดัมบิและแฟนหนุ่มอดีตนักกีฬาสปีดสเก็ตทีมชาติ อีคยูยอกหลังจากเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซนดัมบิได้ประกาศว่าเธอจะแต่งงานผ่านจดหมายเขียนด้วยลายมือทางอินสตาแกรม และล่าสุดวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาซนดัมบิได้ควงว่าที่เจ้าบ่าวอีคยูยอก เข้าพิธีแต่งงานแล้วอย่างอบอุ่นเรียบง่ายที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงโซล โดยมีเพื่อนคนดังในวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันคับคั่ง แล้ววันนี้ Sbb Daily จึงขอรวมภาพสวยๆของเจ้าสาวป้ายแดงซนดัมบิมาฝากกันบอกเลยว่าสวยทุกลุค ออร่าสะพรั่งทุกสไตล์เลยล่ะจ้า